คุณผู้ชมครับการพักผ่อนเนี่ยสำคัญมากๆนะฮะต้องนอนให้เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกผ้าปูที่นอนก็สำคัญเหมือนกันนะฮะมันต้องเรียบ เย็นแล้วก็ไอ้ปัญหาไรฝุ่นอะไรพวกนี้มันต้องไม่มีนะฮะ มันต้องเหมือนแบบเราไปนอนอยู่โรงแรม5ดาว หลับลึกหลับสบายเดี๋ยววันนี้ครับขอเชิญพบกับ คุณออยศิราสมินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออย
สวัสดีค่ะ พี่กอบพูดปุ๊บ
แค่เปิดมาก็จะหลับแล้วเนี่ย
หนูจะหลับแล้วอะเคลิ้มอะ
พี่ก๊อฟอยากนอนด้วยเลยแบบเนาะเห็นผ้าปูผ้าห่มแบบเนี้ย
ก็ผ้าเขาสวย
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าอย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้อากาศมันน่านอนมาก
ค่ะ
ครับ
คือประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่ภาวะความเย็นใกล้เข้ามาแล้ว
อื
ดีดี
นะคะแต่แน่นอนค่ะหลายบ้านเลยทีเดียวกำลังเกิดปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นขนเป็นขุยเป็นเม็ด
ม ค่ะ อา
นอนหลับแล้วไม่สบายผ้าปูที่นอนขาดก็เสียฮวงจุ้ยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะบอกเคล็ดลับกันว่าการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ เหมือนคุณเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ในห้องนอนให้สวย ดูนุ่มนวลละมุนเย็นสบาย
เนาะ
จริงๆ คือวันนี้คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกเลยว่าออยมาพร้อมนะคะ กับทางด้านของคอลเลคชันที่ชื่อว่า Magnolia Duo Bedding Set นะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราเป็นโรงงานค่ะ ผู้ผลิตนะคะ ชุดเครื่องนอนชั้นนำเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวและต้อง
ค่ะ
ครับ
บอกว่าในเรื่องของการคัดสรรเนื้อผ้า การเป็นขนเป็นขุยเป็นเม็ดอันนี้ตัดไปได้เลยนะคะ ตั้งแต่เราขายมาเรายังไม่เคยเจอปัญหาเหล่านี้ และแน่นอนว่าวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูโปรโมชั่นก่อนว่าราคาแบบนี้ คุณหาซื้อไม่ได้จากเคาน์เตอร์แบรนด์ชั้นนำในทั่วไปไม่มีแน่นอน แต่วันนี้คุณซื้อได้เฉพาะในช่องนี้ช่องเดียว เพียงแค่คุณยกหูโทรศัพท์นะคะ และเดี๋ยวกดตามเบอร์นี้ไปดูหน้าโปรโมชั่นกันสักนิดหนึ่งนะคะ กับชุดผ้าปูที่นอน Magnolia Duo Bedding Set
ค่ะ
คือเซตนี้ค่ะจะประกอบไปด้วยนะคะสำหรับลายแรกเลยจะเป็นสีพื้นนะคะ แบบว่าลายดอกเบญจมาศตัวนี้ค่ะ ต้องบอกว่าสวยมาก 1 เซตเป็น 6 ฟุต king size ใส่ได้กับ 5 ฟุต ย้ำนะคะ 6 ฟุต king size ใส่ได้กับ 5 ฟุต ตัวนี้ได้ผ้าปูที่นอนไป 1 ชิ้น ปลอกหมอนได้ไปอีก 2 ใบ ปลอกหมอนข้างได้ไปอีก 1 ทั้งหมด 1 เซต
โอ้โห
1 ลายได้ 4 ชิ้น
ครับ
แถมอีก 1 เซตค่ะ ตัวนี้คือต้องบอกว่าสวยไม่แพ้กันจะเป็นพื้นโทนชมพูนะคะ อันนี้ได้ไปอีก 4 รวมเป็น 8 แล้วนะคะ
โอ้โห
และวันนี้คือเราแถมพิเศษนะคะ
อืม
ในรายการสดเลยก็คือเป็นผ้าห่มนวม 1 ผืน 2 ลาย ด้านละลายนะคะ
ครับ
เข้ากันกับผ้าปูที่นอน ให้ไปอีกนะคะ 1 ผืน 6 ฟุต king size เช่นเดียวกัน และถ้าหากคุณโทรทันโทรติดตอนนี้ คุณจะได้รับเป็นกระเป๋าเก็บผ้านวมค่ะนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่จัมโบ้คละสีคละแบบคละลายให้อีก 1 ใบ พรมเช็ดเท้าดูดน้ำแบบนี้ให้อีก 1 ผืน
อืม
ทั้งหมดเนี้ยคุณผู้ชมปกติแล้วคือที่จะต้องจ่ายจริงๆเนี่ยคือเกือบหมื่น แต่วันนี้จ่ายแค่ 1,290 บาท
โอ้โฮ คุ้มมาก
1,290 บาท คือตกเฉลี่ยแล้วแค่100กว่าบาทนะคะแต่ต้องโทรตอนนี้เลยนะคะ
ครับ
ที่เบอร์ 02-114-3330 02-114-3330 ค่ะ คือต้องบอกว่าเซตเนี้ยใครได้ไปถือว่าโชคดีเป็นการเปลี่ยนชุดผ้าปูที่นอนเหมือนเปลี่ยนอารมณ์ในห้อง
ค่ะ
ครับ
นอน ไปดูลายแรกกันสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทีมงานของเราขึ้นลายแรกกันนิดหนึ่งคือลายแรกตัวนี้ค่ะ คือต้องบอกว่า
นี่นะ
สวยมากนะคะ
อืม
ตัวนี้คือมันจะเป็นลายดอกเบญจมาศ
ครับ
ตัดกับพื้นสีแบบชมพูอ่อนๆ
สวย ดูหรูหราน่า
ครับ
ใช
นอ่น
แล้วตัวนี้คือต้องบอกว่าซักแล้วนะคะ สีก็ยังคงสดใหม่ใช้เป็น 10 ปี สีก็จะได้สดแบบนี้ คือซักแล้วสีไม่ตกแล้วยังไม่พอ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าไมโครเทค 600 เส้นด้ายต่อตารางเซนติเมตรนะคะ ซึ่งผ้าไมโครเทคเนี่ยจะมีความนุ่ม
ครับ
เรียบ ลื่น เย็นสบายนะคะและตัวนี้นะคะคือต้องบอกว่าจะซักกี่พันครั้งก็ยังได้สีแบบนี้
อืม โอ้
และที่สำคัญคือเนื้อผ้าของเขาคุณผู้ชมดูดีนะ คือเนื้อผ้าของเขาแข็งแรงมาก
อ
ครับ
นะคะ ไม่ขาดง่าย
ื มค่ะ
ราคาตกเฉลี่ยชิ้นละหลักร้อย แต่ไม่ขาดเหมือนกับผ้าในเคาน์เตอร์แบรนด์ในห้างสรรพสินค้าเลย
โอ้โฮ
ดังนั้นตัวนี้จะเป็นลายที่ 2 ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นลายนะคะ pink ซากุระค่ะ ลายนี้จะเป็นดอกซากุระ
ครับ
ตัดด้วยพื้นสีชมพูแบบพาสเทลแบบนุ่มๆ สวยมาก คุณผู้ชมพอปูปุ๊บ ห้องจะสว่างขึ้นมาทันที
อืม
แล้วมันเหมือนเปลี่ยนอารมณ์ให้คุณเหมือนอยู่ในห้องนอนที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วอ่ะเหมือนเราแบบอยู่ในทุ่งซากุระนะคะ ผ่อนคลายอารมณ์ตื่นมาเหมือนมีพลังบวก
ครับ
แล้วมันสดชื่น เปลี่ยนอะไรไม่เท่ากับการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนจริง ๆ คุณผู้ชมค่ะ
อืม
ดังนั้นวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม 1 เซตแบบนี้นะ คุณผู้ชมจะได้ไปเลยผ้าปูที่นอน 6 ฟุต king size ใส่ได้กับ 5 ฟุต แล้วก็ปลอกหมอน 2 ใบนะคะ และตัวปลอกหมอนข้างให้ไปอีก 1 ด้วยคือ 1 เซต 1 สี 1 ลายอะค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอเต็มเลยกับโปรโมชั่นนี้ คือจะได้ไปเลยทันทีนะคะ กับลายดอกเบญจมาศนะคะ ตัวนี้คือได้ไปแล้ว 4 ชิ้นนะคะ และยังแถมฟรีกับ pink ซากุระพื้นสีชมพูนะคะ ปลอกหมอนนะคะ 2 ใบ ผ้าปูที่นอน 6 ฟุต king size ใส่ได้กับ 5 ฟุตอีก 1 ผืน ปลอกหมอนข้างอีก 1 ชิ้น ได้ไปอีก 4 นะคะ ทั้งหมดเนี้ย4บวก4เป็น 8 และยังจะได้ผ้าห่มนวมนะคะ เป็น 1 ผืน 6 ฟุตนะคะ ผืนใหญ่จัมโบ้2ลายนะคะ เข้ากับในเซ็ตผ้าปูที่นอนเลยอีก 1 ผืน และกระเป๋าเก็บผ้านวมและผ้าพรมดูดน้ำนะคะ ให้ไปอีก 1 ชิ้นทั้งหมดเนี้ย11 ชิ้น ราคาเดียวเลยค่ะ 1,290 วันนี้ต้องรีบโทรนะคะ เพราะตอนนี้สายเหลือน้อยมาก 021143330 021143330 เพราะคอลเลกชันนี้ค่ะพี่ก๊อฟแล้วก็พี่มิว
ครับ
คือต้องบอกว่าเราอะโรงงานอะเราผลิตเยอะมากไม่ได้
ค่ะ
อืม
เราจะผลิตตาม
อืม
make to order
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้ collection นี้ต้องบอกว่าเป็น collection ที่เราตัดมาเป็นพิเศษ คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะ ว่ามันจะไปซ้ำกับที่อื่นในเคาน์เตอร์แบรนด์ไม่มี
ครับ
เพราะ collection นี้เราผลิตและจัดส่งจัดขาย เฉพาะตอนนี้ที่ ทางด้านของช็อปมาเนี่ยเท่านั้น ดังนั้นหมดแล้วหมดเลยและ collection นี้ถ้าคุณไม่เก็บ คุณไม่ซื้อวันนี้คือหมดแล้วหมดเลย แล้วตัวนี้คือข้อดีของผ้าปูที่นอนนะคะมันเป็นยางรัดมุมวงแหวน
ครับ
แล้วก็ไม่กักเก็บไรฝุ่นด้วยเนื้อผ้าไมโครเทคเนื้อ
อืม
อ๋อ
ผ้ามันจะสัมผัสแบบเนี่ยขออนุญาตนะคะสัมผัสกับหน้าให้ดูมันจะได้ความนุ่มละมุนเรียบลื่นเย็นสบายอยากให้พี่มิ้
ครับ
อืมค่ะ
วในฐานะเป็นผู้หญิงลองจับดูนิดนึง
คือมิวว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องชุดเครื่องนอนมากนะอย่างผู้หญิงเวลาปลอกหมอนอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม
ค่ะ
ก๊อฟเวลาเราหน้าไปแนบไปหนุนอะเราไม่อยากให้มีริ้วรอยบนใบหน้าก็ต้องเลือกปลอกหมอนดีๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อเหรอ
เกี่ยวนะพี่ก๊อฟจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยอยากให้พี่ก๊อฟลองจับสัมผัส
ใช่
ครับ
เนี่ยอันนี้คือให้แค่จับสัมผัสดูก็ได้เนี่ยเป็น
ครับ โอ้เย็นเลยนะ
พี่ก๊อฟยิ่งง่วงๆอยู่ค่ะตอนเนี้ย <laughs> พี่ก๊อฟอยากนอนเลยล่ะ
<laughs> คือมันนุ่มละมุนมาก ใช่ค่ะคือ
จริง
ใช่ไหมมันรู้สึกมันสัมผัสได้
มันเย็นอยากนอนไปเล่ยนะ
ใช
คือแล้วบางคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องเท้า
เออ
อืม
แตกอ่ะแล้วบางทีแบบขูดเสียดสีแล้ว
ครับ อ๋อมันจะไป
อ๋
มันจะเป็นขุย
มันติดมันติด
อ
อันนี้คือไม่เป็นเพราะว่าตัวนี้เนื้อผ้าไมโครเทคไม่เป็นขนไม่เป็นขุยไม่เป็นเม็ดซักแล้วสีไม่ตกยังสีสดใหม่เพราะไม่กักเก็บไรฝุ่นเพราะมันเป็นผ้าไมโครเทค600
อ๋ อ ครับ
เส้นได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวนี้ก็บอกว่าสีสวยมากนี่คือลายพิงค์ซากุระ
ครับ
สีสวยแบบนี้คุณผู้ชมจะรออะไรล่ะคะตอนนี้
เอามาโปรอีกทีสิเก็บเงินปลายทางไหมเนี่ย
คือเก็บเงินปลายทางส่งทั่วทั้งประเทศอะไปดูที่หน้าโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมคะตอนนี้เหลือ1นาทีสุดท้ายแล้วค่ะคือวันนี้ชุดผ้าปูที่นอนแมกโนเลียนะคะ1เซตแรกคือเป็นลายดอกเบญจมาศตัดกับพื้นสีชมพูเบจนะคุณผู้ชมค่ะตัวนี้คือบอกเลยว่า1เซตนะคะเป็นผ้าปู6ฟุต
เอามาโปรมาโปรมา ครับ ฮะ
king size ใส่ได้กับ5ฟุตปลอกหมอนให้ไปอีก2ใบปลอกหมอนข้างให้อีก1ทั้งหมดนี้1เซต1ลายได้ไป4ชิ้นแถมพิงค์ซากุระให้ไปอีก4ด้วยและยังไม่พอให้ผ้าห่มนวมอีก1ผืนและก็ยังได้รับกระเป๋านะคะเก็บผ้านวมให้ไปอีก1ใบและยังได้พรมดูดน้ำไปอีก1ชิ้นโอ้โหคุณผู้ชม11ชิ้นนี้ราคาจ่ายแค่
ครับ
1,290 บาทเมื่อกี้อ้อยหารเฉลี่ยเลยนะตกชิ้นละแค่
อ
117 บาท
คืรับ
มค่ะ
คือต้องบอกว่าพร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะแต่คุณต้องยกหูโทรศัพท์แล้วโทรค่ะ 021143330 021143330 โทรตอนนี้นะคะเพราะโปรโมชั่นนี้หมดแล้วหมดเลยคุณผู้ชมตอนนี้เหลือแค่10เซตสุดท้ายแล้ว
อื
รีบโทรเลยนะฮะ
มต้องรีบค่ะ
02ครับ1143330คุ้มจริงๆ
ใช่ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับคุณออยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ